และตอนนี้นะครับบ้านใต้ดินของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวพี่กอล์ฟจะลองลงไปดูนะครับว่าความสูงเขาเนี่ยจะประมาณไหนของพี่กอล์ฟนะครับไปไปดูกันเราก็สามารถนั่งได้นอนได้อย่างสบายเลยนะครับผมนี่เป็นบ้านใต้ดินที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะโอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นในช่วงเวลาที่รถแมคโครนะครับกำลังตกแต่งพื้นนะครับ อ่าตอนนี้ครับเพื่อนๆบ้านใต้ดินของเรานะครับได้ทำการขุดเสร็จไปที่เรียบร้อยครับผมนี่ครับโอ้ เรียบร้อยนะครับความกว้างนะครับสามเมตรนะครับยาวอีกสามเมตรโอ้แค่นี้นะครับก็สามารถอยู่ได้อย่างสบายเลยนะครับและตอนนี้นะครับรถแมคโครนะครับ ก็ทำการขนดินขึ้นรถดำนะครับเพื่อที่จะเอาไปเท ในอีกมุมหนึ่งนะครับที่ดินยังเตี้ยอยู่นะครับผม เพื่อเป็นการเก็บงานให้เรียบร้อยด้วยนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่กอล์ฟจะลองลงไปดูนะครับว่าความสูงเขาเนี่ยจะประมาณไหนของพี่กอล์ฟนะครับไปไปดูกันอ่าแล้วตอนนี้นะครับพี่กอล์ฟก็อยู่ในบ้านใต้ดินของเราแล้วนะครับความสูงของบ้านใต้ดินนะครับที่พี่กอล์ฟบอกทางช่างให้ขุดนะครับก็คือหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับนี่ถ้าเทียบกับพี่กอล์ฟนะ เฮ้ย แค่นี้เองเหรอนี่ครับเทียบกับตัวพี่กอล์ฟนะครับ ประมาณแค่นี้เองมันไม่ถึงเมตรห้าสิบมั้งเนี่ยแต่ว่านะครับความสูงนี่แค่นี้นะครับเราก็สามารถนั่งได้นอนได้อย่างสบายเลยนะครับผมนี่เป็นบ้านใต้ดินที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะเดี๋ยวว่านะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะเริ่มซื้อแคร่นะครับแล้วรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะเริ่มตกแต่งบ้านใต้ดินของเรานะครับเดี๋ยวจะเป็นไงรอติดตามดูนะครับผมตอนนี้นะครับน้องเจ้าคุณนะครับลูกช่างหลอดอยากลงมาด้วยนะครับมามามาดูกันแล้ว มาเร็ว <laughs> อ้าวไม่กล้าลง <laughs> โอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นในช่วงเวลาที่รถแมคโครนะครับกำลังตกแต่งพื้นนะครับ หลังจากที่ทำหน้างานเรียบร้อยนะครับนั่นก็คือบ้านใต้ดินของเรานะครับ โอ้เห็นอย่างนี้นี่ลึกนะอ่าน้องเจ้าคุณจะลงจะลองลงไปให้ดูอีกรอบนะครับลงแล้วขึ้นไม่ได้นะครับติดพุงนะครับ <laughs> โอเคตอนนี้นะครับนี่ไถมาเดี๋ยวจะมาปิดพื้นที่ตรงนี้นะครับเพราะพื้นที่ตรงนี้ยังต่ำอยู่นะครับผม โอเคครับตอนนี้นะครับบ้านใต้ดินของเราเลเวลหนึ่งนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วผมเดี๋ยวต่อไปนะครับก็จะเป็นช่วงของการตกแต่งนะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟนะครับคุยกับช่างหลอดว่าเราจะเริ่มทำหลังคาก่อนเลยครับเป็นอันดับแรกแล้วที่พี่ก๊อฟคิดไว้นะครับก็จะซื้อแคร่นะครับผมเอามาไว้นั่งไว้นอนเล่นนะแล้วรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆอีกมากมายนะครับที่จะมาตกแต่งบ้านใต้ดินของเราจะเป็นไงรอติดตามรับชมนะครับผมโอ้ตอนนี้นะครับแมคโครก็ยังทำงานอยู่เลยนะครับ โอ้โห คือพี่ก๊อฟอยู่ในบ้านใต้ดินนะครับส่วนแมคโคร กำลังเกลี่ยงานอยู่นะฮะ เก็บความเรียบร้อยนะครับผม
A few moments later.
และตอนนี้นะครับบ้านใต้ดินของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ตอนนี้นะฮะหลังจากที่เราขุดบ้านใต้ดินครับแน่นอนครับมันจะต้องมีรากไม้เยอะแยะมากมายครับเดี๋ยวพี่กอล์ฟให้เพื่อนๆได้ดูนะนี่นะครับนี่คือรากไม้นะครับที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับหลังจากที่เราขุดดินมานะก็จะเจออย่างนี้นะครับเป็นเรื่องธรรมดามากๆครับเออแล้วก็ลืมบอกไปตอนนี้พี่กอล์ฟเอาบันได <laughs> อันนี้ชั่วคราวนะครับผมเป็นบันไดที่เอาไว้สำหรับขึ้นลงนะครับเพราะอาจจะไม่ลึกมากนะครับแต่ว่าเวลาขึ้นนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะเพื่อนๆแต่ว่าเดี๋ยวสักหน่อยนะเดี๋ยวพี่กอล์ฟจะเอาบันไดเป็นไม้ไผ่นะครับซึ่งตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับผมแทนที่ตัวนี้นะอ่าโอเคครับเราจะเริ่มทำการตกแต่งบ้านใต้ดินเลเวลหนึ่งแล้วนะครับผมโดยการนี่เลยอันดับแรกตัดรากเนี่ยฮะที่มันออกมาเยอะแยะมากมายเนี่ยคือพูดง่ายว่ารากเนี่ยเห็นอะไรเล็กๆอย่างนี้นะแต่ดึงดึงไงก็ไม่ออกนะครับเนี่ยคือแบบแข็งมากนะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือการใช้กรรไกรเนี่ยครับตัดออกครับช็อปเดียวขาดเลย นี่นะครับ นี่ดูนะ เราจะทำการตัดออกให้หมดเลยนะครับพวกที่มันยืดๆออกมานะครับเพราะว่าอาจจะเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตนะครับ ในบ้านใต้ดินของเราได้นะครับอันนี้ออกไหมเฮ้ยอันนี้ออกอันนี้ออก อันไหนที่ดึงด้วยมือออกก็ได้อืออันนี้ดึงไม่ออกนะครับ ก็ต้องใช้กรรไกรนะครับตัด นี่เรียบร้อยครับ ทำความสะอาดนะครับ ก่อนที่จะเอาอุปกรณ์ตกแต่งบ้านใต้ดินของเรามาวางนะครับผม โอ้เยอะมากเยอะจริงๆนี่บางอันก็ดึงออกได้นะใช้มือดึงออกได้นะเพื่อนๆนี่อันนี้ดูสิ เนี่ยเส้นเล็กๆเองนะแต่ดึงไม่ออกนะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟดึงให้ดูใหม่ดึงไม่ออกดึงไงก็ไม่ออก นี่ครับต้องใช้กรรไกรตัดครับปึ๊บเรียบร้อย กิ่งใหญ่ๆก็ออกได้นะเพื่อนๆนี่กรรไกรของพี่ก๊อฟคมมากเลยเรียบร้อยครับดูสิเห็นไหมระหว่างที่ทำเนี่ยทำไปพูดไปแป๊บเดียว เสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเคแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับพี่ก๊อฟก็ยังมีภาพนะครับในการทำงานของรถแมคโครแล้วก็รถดัมนะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูกันจะเป็นไงกันไปดูเลย